คุณค่าของงานสถาปัตยกรรมจะขึ้นอยู่กับสัดส่วน และองค์ประกอบการจัดสรรบริเวณของอาคาร กลุ่มอาคาร การจัดวางที่ว่าง สี วัสดุ และพื้นผิวของอาคาร ให้มีความสัมพันธ์กันทุกส่วน ทั้งภายในและภายนอกอย่างลงตัว มีความมั่นคงแข็งแรง รูปทรงเหมาะสม ตอบสนองกับประโยชน์ใช้สอย บรรลุเจตนา รวมถึงปรัชญาของสถานที่ ซึ่งแตกต่างกันตามความต้องการของแนวความคิดในการออกแบบ ในงานพุทธศาสนา สถาปัตยกรรมของไทย มีการจัดแบ่งพื้นที่ภายในออกเป็น เขตพุทธาวาส เขตสังฆาวาส และเขตธรณีสงฆ์ แต่ละเขตจะมีองค์ประกอบแผนผังที่มีแบบอย่างลักษณะเฉพาะตัวตามการใช้สอย และคติสัญลักษณ์ในทางพุทธศาสนา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย